ผมขอโทษนะที่เคยพูดจาไม่ดีใส่
พี่คุณอ่ะเขาขอโทษแทนคุณไปหมดแล้วล่ะครับ ผมไม่ถือสาหรอก
ก็แค่คิดแบบเด็กๆอะกลัวพี่เชจะเลิกรักพี่เทียน กลัวพี่เทียนจะถูกลืม
ไม่มีวันนั้นหรอกนะครับ เชไม่เคยลืมเทียน เธอจะอยู่ในใจเชตลอดไป
ถ้าพี่เทียนอยู่ในใจพี่เช แล้วพี่อะคือใคร
พี่เหรอ ถ้าเขาอนุญาตอะก็คงเป็นปัจจุบัน หรือไม่ก็อนาคตมั้ง ไม่รู้สิ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลา เรียนรู้ไปเรื่อยๆ